เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กับเกม Last Day on Earth นะครับผมนะนี่วันนี้มาสบายๆแล้วนะครับคือเมื่อวานที่ปิดไมค์อัดก็ขออภัยด้วยนะก็คือ ปกติเวลาผมจะอัดคลิปนะครับนะอัดคลิปทุกคลิปเลยนะในช่องผมเนี่ยผมก็จะมีห้องเฉพาะในการอัดคลิปนะครับนะจริงๆก็ไม่ใช่ห้องส่วนตัวอะไรมากมายแล้วก็เป็นห้องโง่ๆห้องหนึ่งเฉยๆนะที่มันจะไม่ค่อยมีเสียงรบกวนสักเท่าไหร่นะครับนะ นั่นแหละแต่เมื่อวานนะผมไม่สบายนะเพราะว่าเมื่อวันที่20ผมก็ได้ไปฉีดวัคซีนมานะครับนะนั่นแหละ ก็เลยไม่สบายนะครับนะก็คือเป็นไข้แต่ว่าคือผมอยากอัดไงก็เลยฝืนอัดไปนะครับนะก็ได้ไปอัปเกรดเครื่องอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะเมื่อคลิปเมื่อวานถ้าเกิดใครดูนะ นั่นแหละนะครับ ก็ไปอัปเกรดมาแล้วเนาะนี่นะครับนะก่อนแรกเลยก็ทุกคนก็อาจจะเห็นใน part ที่แล้วไปแล้วอันนี้ก็คือส่วนหลังบ้านของผมเองนะครับนะที่เพิ่งอัปเกรดมาใหม่เป็นไงโคตรสวยคือตกแต่งใหม่เลยนะครับส่วนพุ่มหญ้านี้ผมก็ได้มาจากป่าแดงทั้งนั้นเลยนะครับนะป่าแดงนะครับนะ ตอนแรกก็คิดว่าจะต้องเติมนะพุ่มไม้แบบเนี้ยอ๋อมันไปขุดตามป่าแดงได้นะครับนะนี่ได้มาจากป่าแดงทั้งนั้นเลย ก็ได้อยู่นะเอาจริงก็สวยอยู่แหละ <laughs> ส่วนนี้นะก็เป็นห้องของผมเองนี่เป็นไงโคตรเท่มีโต๊ะอีพระราชาตั้งอยู่นะแล้วก็มีโมเดลแอ่งแล้วก็มีนี่ซึ่งหุ่นนี้นะสำหรับผมก็มีความหมายนะครับนะนี่สำหรับผม คือมันเป็นแทนตัวแทนของคนคนหนึ่งนะครับซึ่งผมจะไม่บอกนะว่าเป็นใครแต่ทุกคนใบ้ให้นะครับให้ทุกคนเดาเองนะครับนะก็ผมจะใบ้ให้ว่าเป็นตัวละครจากการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นะครับจริงๆมันก็ไม่ค่อยยากนะเอาจริงเนี่ย ก็ไปดูเอาว่า ก็ไปเดาว่ามันเป็นใครนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ยากเลยนะ นี่ก็ให้เป็นตัวแทนของเขาเลย นั่นแหละ <laughs> ก็นั่นแหละครับชอบอะไรประมาณนี้เนาะนี่ซึ่งวันนี้นะผมก็จะไป อัปเกรดนะครับนะไอไปสร้าง อาวุธที่เราเพิ่งอัปเกรดไอ้โรงถลุงแร่ใช่ไหมไอ้เครื่องขุดเจาะเป็นเวล4แล้วนะซึ่งมันก็มีของใหม่ๆมาเยอะแยะผมก็เตรียมของไปเล็กน้อยนะครับนะ นี่บอกเลยว่างานนี้เอาจริงเอาจริงนี่วันนี้บอกเลยว่าเรามาสไตล์ใหม่นะด้วยรถมอไซค์วิบากเนาะ นี่ เปลี่ยนบ้างนะเบื่อแล้วมอไซค์ขุดเจาะ โอเค ซึ่งเราก็ต้องไปนี่ก่อนนะครับนะไป โรงงานก่อน มากันนะผมวันนี้ว่า เราจะ เดือดแค่ไหนนะครับนะ ลุยซึ่ง auto ผมก็หมดแล้วไม่มี auto แล้วนะครับนะ ตามนั้นเนาะ auto หมดไปแล้ว มาเลย รอบนี้จะมีมุกอะไรวะเนี่ย คงไม่มีแล้วนะ คงไม่มีใต้ดินแล้วเนาะ <laughs> โอเค เรามาหามอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มนะ เพื่อที่เราจะไปเปิดนี่นะ ไปเปิดอะไรวะ ลืม เอาไม่ใช่ไปเปิดไปสร้างนะครับนะ โอเคปะ ได้เตรียมอาวุธระยะใกล้มาเลยพอดี จะเตรียมบวกนะนี่ จะเตรียมบวกไอ้นั่นเลยนะครับนะ ลงถลุงแร่ เอา ค้าง ชิบหาย นี่ มาบอกเลยว่าเตรียมบวกรอบนี้ เอาจริง เอาจริง <laughs> ก็เอาจริงทุกรอบอ่ะ ไอ้ห่า เรียบร้อยกระจุยไปดิ ปืนแค่นี้ก็น่าจะพอนะ เอาจริง ไม่พอ <laughs> ไม่เป็นไร อุ้ย รอบนี้มีลงใต้ดินด้วยป่ะ เฮ้ย สุดยอด อุ้ย ขี้โคตรแรง ก็อย่าลืมไปหาใช้กันนะครับ <laughs> ไหน กล่องมันจะลงตรงไหนวะตรงนี้เนาะ โอเค เอากล่องน้ำมัน เฮ้ย มีกล่องนี้ก่อน นี่ ซึ่งผมก็รอซีซั่นหน้ามากๆเลยนะ ก็คืออยากรู้ว่ามันจะเป็นอะไร แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นฮาโลวีนนะ ก็อยากให้เป็นนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไอฤดูกาลซีซั่นหน้าเป็นฮาโลวีน ผมว่าน่าจะมีของดีๆ แบบว่าเท่ๆ มาแน่นอนนะครับนะ เอาจริง ก็เตรียมเติมนะครับ เตรียมเติม แต่ก็ไม่รู้จะมีตังค์พอหรือเปล่านะ ก็คือกำลังคิดอยู่นะครับนะ กำลังเสี่ยงดวงแล้วก็ผมก็ไม่รู้ไงว่าเดือนหน้าว่าตอนที่ season pass มันมาผมจะเป็นยังไงจะมีตังค์หรือเปล่านะครับนะ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องว่ะรอบนี้กล่องเยอะว่ะ คือผมก็ยังไม่เวล60นะ ตอนนี้มันก็เหลือประมาณ9วันมั้งถ้าที่ผมจำได้นะ ใช่ปะ เหลือกี่วันนะ เหลือ9วัน11ชั่วโมงนะครับนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เลเวลแค่46เองนะครับนะ ผมไม่ได้ไปลงถลุงเลยอะนั่นแหละ ไม่รู้จะได้กระเป๋าแซนด์วิชหรือเปล่านะ นั่นแหละ แต่ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือผมอันนี้ผมลืมบอก อันนี้ผมเปิดไปแล้วกล่องที่45ก็คือยังไม่ได้นะ ชุดนี้ สรุปก็ไม่ได้นะ คือผมเห็นคนได้เยอะมากเลยอะ มันน่าจะออกง่ายนะ แต่ผมแม่ง ที่คือดวงคนมันจะไม่ออกมันก็ไม่ออกเนาะ เอาจริง มันอยู่ที่ดวงเอาจริง แม่ แล้วทำไมดวงกูมันต้องออกกระเป๋าด้วยวะ ไม่ออกชุดให้กูอีก เหลือจะเชื่อ <laughs> ไม่เป็นไรนะ เอา โอ้ยหลอนอะไรอ่ะมันเป็น อ๋ออากาศเป็นพิษ ห้องนี้เป็นพิษปะไม่เป็นเนาะ เนี่ยมันมีเหมือนควันฟ้าๆนะถ้า อ๋อนี่ไงเป็นแก๊สอ๋อปิดละโอเค ฮะ ทำไมเลื่อนรถอ่ะ ช่างแม่งละ <laughs> อุ๊ยเช็ดเป็ด ลืม โอเค ผู้เย่รอบนี้มีนี่วะ มีไอ้นี่มาไอ้รอบนั้นมันไม่มีนะ รอบนั้นคือผมเมื่อวานผมจะไปเอาไปกลับอุตส่าห์ขับรถกลับไปเอาแม่งก็ไอ้นั่น ไม่ได้ เป็นไรไม่รู้ เอาแบบเอาลงมาไม่ได้เลยนะ นี่ได้ละเก็บมาด้วย นี่นะเอาไฟเบอร์ไปทำไอ้ระเบิดนะครับนะ บอกเลยน่าสนใจมาก เอาตกใจ มันอยู่ไหนอะไรอยู่ไหนอะเพื่อน หาอะไรอยู่เพื่อน เรามาแล้ว ชึบ ปาด ติดขี้ไปดิเรา โอเค คนนับนะ โอ้เอ้ยเหลือเยอะอยู่นะถ้านับจากของที่ผมเหลืออยู่ไอ้ที่อยู่ที่โน่นก็ พอได้ โอเคว่าเราไปกันเลย เอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเคผมมาแล้วนะ ไหนดูหน่อยสิ รอบนี้เราวางได้อุ๊ยเฮียผมลืมเอาอันนี้มาวะลืมเอาอะไรวะเนี่ย ลืมเอาไอ้แผงโซเขาเรียกว่ามันคืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละแล้วก็ลืมเอาน้ำมันแดงมาด้วย ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมค่อยกลับไปเอาแล้วกัน นี่รอบนี้มันวางได้20ชิ้นนะครับนะแล้วก็ โอ้โห ซอมบี้มันจะมาจากทางข้างหลังด้วยแน่เลยว่ะผมคิดว่านะ ลงถลุงตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะมาจากฝั่งนี้นะเนี่ยมันจะมาจากฝั่งนี้ปุ๊บมันก็จะมาจากฝั่งนี้ปุ๊บ แล้วมันจะมาจากข้างหลังด้วยนะผมคิดว่า มันจะมาทำลงมันมาทำลายลงถลุงข้างหลังผมเปล่าวะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ เราจะมาลองรอบเวฟแรกดูนะว่ามันจะเป็นบทเรียนกับเรามากขนาดนี้ผมก็บอกผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้ไปดูคลิปของคนอื่นก่อนมาก่อนนะครับนะไอการเล่นลงถลุงเวล4เนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่า มันแนวทางเป็นยังไงวะจริงๆก็ควรไปดูมาก่อนนะแต่ว่า พี่ด้นสดขอโทษทีละกัน <laughs> โอเค ขาดน้ำมันแดงแล้วก็ไอ้มันคือตัวสักอย่าง ต้อง วัตถุดิบ โอ้โหทุกคนผมไม่มีว่ะไอ้ลังแดงอ่ะไอ้น้ำมันแดง เว้ยเลยต้องกลับไปเอานะครับนะ นี่น้ำมันแดงซึ่งมันต้องใช้ในการครับนี่มีดหั่นนะใบพัดนี่นะผมว่าน่าสนใจโคตรอ่ะเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่า โอ้เย่อันนี้แม่งต้องใช้นั่นตั้งสี่นะไอ้เครื่องยิงระเบิดอ่ะนั่นคือ bombard นะครับนะ bomb blast โอเคนะเดี๋ยวผมจะกลับไปเอาแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเจอกันเนาะแป๊บเดียว2 วินาทีนับเลย อุ้ย นี่นะผมก็ได้ไปเอาของมาแล้วนะนี่ผมก็ grenade launcher มาเผื่อนะปะเผื่อฉุกเฉินไว้ก่อนนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับนะ มาเราจะลองมาดูหน่อยซิว่าเราจะรับมือกับมันยังไงนะ เสียวซอมบี้มันโผล่มาข้างหลังชิปเลยวะ เสียวมากเอาจริง เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องเดินเอาไปปิดก่อนนะครับนะ เอาไปซ่อมแซมตรงนี้แป๊บเดี๋ยวซอมบี้มันจะโผล่ออกมาเนาะ นี่ โอเคปะงั้นเราไปสร้างกันนะว่า เราจะคิดแผนยังไงนะครับนะ จากที่ผมคำนวณนะผมคิดว่าซอมบี้มันจะออกมาข้างหลังไว้มันจะทำลายโรงถลุงอันไหนวะ กำลังคิดอยู่ขอคิดแป๊บ โอเค ผมคิดว่ามันน่าจะ โผล่มาจากฝั่งนี้ ฝั่งไหนวะ ยังไม่รู้งั้นผมลองปิดฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ วันนี้บอกเลยว่าไม่มีความรู้จัด ปิดฝั่งนี้ไปก่อนปุ๊บแล้วก็ตอนนี้ใช้4อะ เราจะใช้สัก เท่าไหร่ดีวะ อันนี้ปิดใช้อันนี้ปิดสัก ไม่รู้ดิ ไงดีวะ อย่างนี้แล้วกัน ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดมัน สมมุติถ้าเกิดมันไอ้นั่นก็ค่อยย้ายถ้าเกิดเรารู้มันมาทางไหนก็ค่อยย้ายเราจะวาง grenade launcher ไว้ตรงนี้ ถ้ามันเข้ามาทางนี้นี่ชิบหายเลยวะ มันจะเข้ามาฝั่งนี้หรือเปล่าวะ ก็เสียววะเสียวมันโผล่มาฝั่งเนี้ย คือมันจุดเกิดซอมบี้มันจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ปะล่ะ เราจะมาลองดูว่าทฤษฎีผมมันจะถูกไหม ผมจะหันไว้ฝั่งนี้แล้วกันตรงข้างหน้านะครับนะ อันนี้รู้สึกเหมือนจะสร้างได้อันเดียวเพราะว่ามันใช้ นี่ไอคอยผมมันหมดแล้วอะไม่มีเยอะดีคอย งั้นเราจะสร้างเลยแล้วกันนะครับนะไอเครื่องยิงระเบิด อันหนึ่งแล้วกันปุ๊บ โอเค แล้วก็ใบพัดรู้สึกว่าจะสร้างได้สัก5อันนะเต็มที่ น่าจะได้สัก5อันงั้นผมจะวางไว้ตรงนี้2 3 4แล้วก็เหลือ9อันใช่ไหม จะวางปืนมินิกันไว้ตรงนี้ตรงนี้ อันอีกอันนึงตรงนี้ เหลือ6อันเราจะสร้างนี้นะครับนะ ปืนไฟ อุ้ยจะหมดละ คอยหมด ไปพัดได้อีกอันหนึ่งนะ อันนี้ตรงนี้ตรงนี้ เราโอ้โหเลยวางได้อีกตั้ง2อันวะแต่ผมแบบ เหล็กหมดเหล็กหมด ขออนุญาต ขุดเพิ่มนะครับนะขุดเหล็กเพิ่มสักแป๊บ เหล็กมี19อันเหรอ เหล็ก19นะครับนะ มาดูหน่อยสิว่ามันเป็นประโยชน์หรือเปล่าเป็นต้องเป็นดิ วางได้2อันนะผมก็จะวางไว้2อันวางไว้ฝั่งนี้อันนึงปุ๊บแล้วก็ฝั่งนี้อีกอันนึง ทฤษฎีผมจะถูกไหมมาดูกันนะว่ามันจะบุกมาฝั่งไหนอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีความรู้จะจัดเลยนะครับนะคลิปคนอื่นก็ไม่ได้ไปดูมาด้วย มาด้นสดเลยละกันถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับนะว่าเราจะนี่ไหมนี่ถึง700นะอันนี้ผมก็รู้แล้วแหละนะครับนะได้45แต้ม โอเคปะเราเริ่มจาก500ก่อนแล้วกันนะครับนะ มาดูว่าจะเป็นยังไงเฮ้ยถ้าเกิดเราเดินอุ้ยเชี่ยเลือดเราเสียเลือด เฮ้ยมันบุกมาทุกฝั่งเลย เย้ยิงระเบิดเครื่องยิงระเบิด อุ้ยมันยิงกูด้วยสิสู โอ้โหโห มันแกล้งผมปะ โอ้โห ก็คืออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มันบุกมาทุกฝั่งเลยเว้ยทุกคนแต่ว่ามันจะบุกมาฝั่งข้างหน้าเยอะกว่าเว้ยฝั่งขวาก็บุกมาเหมือนกันแต่ว่าจะบุกมาน้อยกว่าฝั่งข้างหน้า ผมเอาปืน M16 ดีกว่า หมดแล้วเหรอ โอ้ย ได้อยู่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  ไอ้ยา พังไปเท่าไหร่วะพังไป1 2 พังไปแค่2นะครับพังไปรั้วไม้1แล้วก็ อันนี้ รั้วไม้แล้วก็ปืนป้อมปืนนะครับนะมันไม่ใช่รั้วไม้รั้วหนาม มันมา2ฝั่งงั้นผมจะย้ายนี่แล้วกันนะย้ายมาฝั่งนี้เพราะว่ารู้สึกมันจะบุกมาข้างหน้าเยอะกว่าฝั่งข้างๆเนาะ นี่ก็ไม่รู้ โอเค ดูซิว่าจะ work ขึ้นไหมเนาะ ป้อมปืน สร้างป้อมปืนเพิ่มปุ๊บอันนึง แล้วก็วางหนามเพิ่มอันนึงปุ๊บ แล้วก็เอาใบพัดมาไว้ฝั่งนี้เพราะว่ามันบุกมาฝั่งนี้เยอะ ฝั่งนี้ ปุ๊บ แล้วก็ใบพัดอันนี้เอาไว้ฝั่งนี้ปุ๊บ แล้วก็ปืนย้ายมาอุ้ย turret ไม่ใช่ trailer อันนี้โอเค รอบนี้ดูซิว่าจะ work ไหมนะครับนะ รอบเมื่อกี้ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับนะถือว่ายังเบาอยู่ มารอบนี้ มาดูกันว่าจะไหวไหมนะครับนะถ้าเกิดพังเยอะก็คือไม่มีของซ่อมนะบอกเลยว่า คงคอยนี่ก็หมดแล้วนะครับนะ จนจริงๆในช่วงนี้150อ่ะ นี่ ปุ๊บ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  เนี่ยมันบุกมาข้างหน้าเยอะด้วยจริงเยอะจริงด้วย ผมคิดถูกแล้วนะ ผมคิดถูกแล้วแหละใช่ไหม ก็ถือเป็นบทเรียนนะ บุกข้างๆมันมีนิดเดียวเองอ่ะมันบุกมาข้างหน้าเยอะสุดนะ โหโคตรเยอะเลยอุ้ยอุ้ยเรื่องผมเสียวเรื่องเพราะอะไรวะ ไม่ได้ดูเลย โหเสียงปืนไอ้กระบอกปืนจากปากกระบอกปืนของผมนี่โหลดไม่ทันเลยนะ โอ้โห ฟูฟ่องเลยวะ อุ้ยเยอะเยอะสัตว์เยอะสัตว์เยอะสัตว์ เดี๋ยว โอ้โห โอ้ยเดือดจัดจัด อ้ยา โอ้โหเละเลย ป้อมปืน1อัน2อัน ดูเหมือนป้อมปืนจะพังไป2นะครับแล้วก็ใบพัดพังไป2โอ้โห ไปแม่งใบพัดผมว่ามันใช้ได้ผมไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพมันเท่าไหร่คือไม่ใช่มันไม่ดีแต่ผมไม่ได้มองนะครับนะ มันนัวจะจัดเลยอะเอาจริง มึงนี่ก็หิวเนาะ <laughs> ไหนเย้ได้ชุดแล้ว very good ก็ปืนไอ้ป้อมปืนระเบิดก็พังนะก็ไม่แปลก <laughs> แม่งโดนอัดยับเลย โอ้โห โอเคนะครับนะ โอ้โหสุนจัด เราได้คอยมาอีก2ใช่ไหม เหล็กไม่ใช่ปัญหาหรอก โอเคเราวางนี่เพิ่มนะเพราะว่า ต้องกันมันต่อเนาะโอ้โห ซุนมากกว่าเลยซุนจริง15เราก็วางปืนอีกนะครับนะ ปึ๊บ โอ้โหหมดแล้ว ปืนไฟอันนี้เป็นศึกสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วมาดูดิว่าเราจะไหวหรือเปล่าวิสร้างได้อีกอันนึง หุ้ยวางได้อีกอันนึงสวย อุ้ยวางได้อีกอันนึง เอาเต็มแล้ว20อ๋อวางไม่ได้แล้วด้วยแล้วนะ วางไม่ได้แล้วด้วยอุ้ยอันนี้ พังละ มันปืนป้อมปืนอุ้ยคราฟได้สวย เอาป้อมปืนดีกว่าเอาจริงนะ เอาไว้ตรงนี้ปึ๊บ ตรงเดิมมาแหละอุ้ยใช่กดผิด มาดูอันนี้คือศึกสุดท้ายและรอบสุดท้ายนะครับนะว่าผมจะไหวไหมรอบนี้ผมจะถือเป็น grenade launcher แล้วก็ AK แล้วกันนะครับนะ จะไหวไม่ไหวก็มาวัดกันตรงนี้แหละมา โอ้โห รอบนี้เราจะใช้เป็นอันนี้นะโหดสุดนะครับเอ้าได้500เองเหรอเอ้าไม่ใช่700เอ้า อ๋อ เครื่องถลุงพังนะเกือบละเกือบกดละ ลืมซ่อมขออภัยด้วยนะ อันไหนอันนี้นี่ ซุนเลยอะเอาจริงซุนมาก โหมี2,100แล้วนะ พี่ไฟเบอร์กลาสพอแล้วเหรอ ไฟเบอร์กลาส นี่มา700นะครับนะไล่45แต้ม RP นะครับนะไอสัปดาห์ นี้มา โอ้โหโอ้โห ยังไม่ใช่ของจริงยังไม่ใช่ของจริง ยัง grenade launcher ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลา grenade launcher ถึงละแม่งถึงละ โหมันเพิ่มเลือดตัวเองได้ด้วย แตก แตก grenade launcher มันจะพังมัน โอ้โห grenade launcher ผมพังแล้ววะ โหเหลือเยอะเลย อย่าเพิ่ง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  โอ้ย เชี่ย <laughs> โอ้โห ได้700มารอบนี้อุ้ย reset ใหม่ด้วย พวกนี้ reset ใหม่ด้วยนะ อิด ซื้อสกา ซื้อให้หมดซื้อให้หมด ซื้อ โอ้โห ซุนไม่เหลือชิ้นไหนป้อมปืนพังทุกอันนะครับนะโอ้ยเหลืออยู่3อัน <laughs> อุ้ยมันยังเหลืออีกเนาะ แล้วก็ใบพัดยังเหลืออีก2นะครับโอ้โหซุนจริงๆว่ะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะประสิทธิภาพมันก็ใช้ได้นะ จริงๆผมไม่รู้ว่าไอการที่ผมใช้ grenade launcher ไปโดนไอป้อมปืนมันจะลดเลือดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยแต่ก็ถือว่ามันจริงนะมันจริงมันจริง โอเค โอเคโอเค <laughs> ก็คงจะประมาณนี้นะครับนะ ส่วนจะมาเล่นให้ดูอีกไหมอันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะมันค่อนข้างจะเปลืองทรัพยากรผมพอสมควรนะครับนี่ผมก็ไม่ได้อยากซีเรียสเรื่องที่จะเอากระเป๋ามากเลยแต่ผมอยากอัดคลิปเนี่ยก็เลย มาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับนะ ประมาณนี้เนาะโอเค ไหนลองสุ่มหน่อยซิ สวย Equalizer C4 ได้อยู่โอเคคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องนี้ละกันนะครับนะ สำหรับเกม Last Day on Earth นี้จะมีต่อไหมอันนี้ก็คงมีแหละนะครับนะ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบายก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับแต่ว่าอยากเล่าเรื่องผีแล้วนะ จากที่ไม่ได้เล่ามานานแล้วใช่ไหมอยากเล่าอยู่นะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะมีพลังใจเล่าหรือเปล่านะโอเคเจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบายโอ้โห ว่าแต่พวกนี้ผมไม่ได้จ้างเลยนะวิลเลียมโอ้โห buff พวกนี้ไม่ได้จ้างสัก buff เลยเอ้ยแต่ก็อยู่ได้นะเอาจริง ไม่ได้จ้างเลย โอเคครับผมนะเจอกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ